ครับ มาร่วมงาน vivo ปีนี้ได้เป็น Friend of vivo ใช่ครับ ตอนนี้ใช่อโปครับไอเจอโป หล่อจังเลยครับ น้อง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 พอดีน้องน้องมาน้องมา
อ่า มันดียังไงคะ มันจึ้งตรงไหนพี่
ดีมากวันนี้มางานเปิดตัว vivo วี ห้าสิบ ครับ เพราะว่าเราเป็นสาย content creator อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นดาว TikTok
เอออ๋อเหรอพี่
สุดสุด สนุกมากเพิ่งเข้าวงการต่อต่อ
อ๋อ
เขาจอเข้าใจด้วยครับ
อ่า
ฝากด้วยครับ ชื่อ user คือน้องข้าวโอ๊ต TikToker
เออ
เคยสัญญากับเพื่อนไว้ว่าวัยสี่สิบ ห้าสิบ เราอย่าเต้นนะเพื่อนเต้นให้เตือนกัน ทุกวันนี้ไม่มีใครเตือนทุกคนเต้น ใช่ครับ เต้น TikTok สุดๆ มาก
กล้องเกิ้งมันจึ้งแค่ไหน
ๆกล้องเกิ้งจึ้งมากแล้วก็สาย content creator ผมหลังๆผมเวลาผมไปถ่ายรายการถ่ายอะไรเงี้ยต่างประเทศอ่ะผมจะไม่ค่อยเอากล้องใหญ่ไปแหละก็จะใช้กล้องมือถือถ่ายฟุตกลับมา แล้วก็คนก็จะรู้สึกว่าดูคอนเทนต์ที่เป็นมือถือถ่ายแล้วมัน lively กว่า มันรู้สึกว่ามันใกล้ชิดเรากว่าเรายกขึ้นมาถือถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญพอเลนส์มันดีได้ภาพดีได้ฟุตดี on ไปคนก็ชอบด้วย
อ่า ฝากเลยค่ะพี่โอ๊ต
ฝากนะครับผม vivo วี ห้าสิบ ครับ สุดยอดจริงๆ เลนส์เป็นเลนส์ ZEISS ครับ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี หกแปด
อ๋อ
ไอ พี หกเก้า ด้วยนะครับ ยอดเยี่ยม ใครที่สงกรานต์นี้กำลังหามือถือใหม่ก็ฝากด้วยนะครับ มี A อง เอ ไอ อะไรเฟี้ยวๆเลยเมื่อกี้ก็โชว์บนเวทีแล้วมี เอ ไอ Erase ไม่ชอบอะไรลบได้ สมมติพี่ถ่ายอยู่งี้ แล้วถ่ายรูปผม ไม่ชอบผมเอา เอ ไอ ลบผมออกไปได้เลย ยิ่งกว่าธานอสกระดิกนิ้วทีเดียว หายไปเลย
หายไปเลย
พี่ก็จะได้เฟรมสวยๆแบบนี้ครับผม
อ่า อ่ะคุณโอ๊ตค่ะ
อ่าเนี่ยโอ้โหถามเรื่องลูกค้าสองสามคำถามแล้วที่เหลือนี่คือถาโถมเข้ามาเลย
อ่ะ
ครับผม
ยังไงพี่ปิดบริษัทคือยังไงมันเลยเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษทีนะครับ พนักงานเมาแฮงกันแล้วมาทำงานไม่ไหว พาไป outing มา <laughs> ผมขอร้องพนักงานอย่างเดียวคืออย่าตายนะครับ แล้วพนักงานทุกคนกลับมาโดยสวัสดิภาพ แต่ว่า ผมต้องปิดโรงแรม แล้วไป outing กัน โชคดีเหลือเกินที่ปิดโรงแรมเพราะถ้าไม่ปิดนะครับโรงแรมนั้นอาจจะโดนปิดตัวลงไป
เพราะว่า
ตีสามยังกระโดดน้ำกันอยู่เลยนะครับตีสามนะฮะยังกระโดดน้ำกันอยู่เสียงดังเอะอะโวยวาย
ค่ะ
โชคโชคดีที่ทั้งโรงแรมมีแต่พวกเราเท่านั้น แล้วก็โหไปกันสามวันสองคืน
อืม
ดื่มหนักมาก กลับมาพนักงานก็เกือบผมไม่ไม่เกือบอะครึ่งบริษัทจะลาผมก็เลยคุยกับน้องๆว่างั้นออกหนังสือไปเลยนะครับว่าขอเคลียร์ใจกันหน่อยนะครับว่าใครแฮงก์ก็ไม่ต้องมาทำงาน
ค่ะ
บริษัทเราน่าอยู่อยู่แล้ว enjoy กัน
แต่เขาบอกว่าบอสนี่เปย์หนักสุดๆเลยนะคะบอสบอสเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับนะครับ มันเป็นต้องยอมรับจริง เฉพาะเอาเฉพาะเอ่อ outing นี้นะ outing เนี่ย โดนไปน่าจะมีประมาณเกือบสองแสน
โอ
อันนี้คือสอ้งแสนคือไม่ไม่ไม่ได้รวมค่าที่เราไปเที่ยวนะ
อันนี้คือค่าอาหาร
อ่า
เงินสด
อย่างเดียว
ไม่ใช่คือ cash
อ๋อเปย์
มา
เออใครถูกใจเอาไปพันสองพันอย่างเงี้ยเออ
เอ้ย อะไร อัพ โดนไปประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
อืม
บอสบริษัทนี้พกเงินหกหลักเลยเหรอเงินสด
ผมแลกแบงค์ไปเลย
อ่า
ผมผมแลกแบงค์ห้าร้อยไปเลยเกือบสองแสน มาเล่นเกมชนะเอาไปชนะเอาไปนี่สนุกมากน้องๆทุกคนดีใจแต่ว่ามีเสียงโห่เหมือนกันตอนหยิบมาเป็นแบงค์ห้าร้อยเพราะว่าตอนปีใหม่เป็นแบงค์พัน
เออ
แต่พอดูแล้วผมดูจากแบงค์พันแล้วผมจ่ายไม่ไหวจริงๆว่าแบงค์พันอ่ะครึ่งชั่วโมง เก้าหมื่นแป๊บเดียวโอ้หมดเร็วมากพนักงานบริษัทผมชอบเงินมากเงินมันหอมหวนลองสมมติว่ามีกิจกรรมนะพี่พี่เคยบริษัทพี่มีใช่ไหมพี่ outing กันนะเวลามีกิจกรรมพี่จะงอแง ว้าย มันเล่นกิจกรรมอะไรละลายพฤติกรรมอะไรโอ้ยกูสนิทกันกว่ามึงอีก บอสคะ
เออ
ของผมบอกพอโยนกิจกรรมไปนะอ่าเดี๋ยวใครชนะให้ห้าพันพี่เชื่อไหมแค่ไปจิกหัวก็ลงไปในทะเล คือมันสนุกมากมันบริษัทผม enjoy สุดๆ
อ่าแต่ว่าการที่พี่ออกหนังสือมามันทำให้คนตกใจพี่ว่าแบบมันถึงขั้นออกโหนกระแสเลยเหรออะไรเงี้ย
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเราทำกันเป็นเรื่องปกติธุระ นะครับสบายๆนะครับไม่ต้องตกใจกันบริษัทเราก็มันก็จะเฮฮาแบบนี้แหละครับสนุกสนานกันไป
แต่จริงๆแล้วคือไม่มีการปิดบริษัทอะไรเป็นแค่
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะถ้าจะปิดเต็มที่ก็พนักงานต่อยกันนะครับหรือว่าแทงกันตายหน้าออฟฟิศอันนี้ผมถึงจะปิดจริงๆแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่มีถึงเหตุการณ์แบบนั้นทุกอย่างทุกอย่างก็ยังสนุกสนานแล้วก็ยัง enjoy ในการทำงานกันอยู่ถึงแม้ว่าโคตรคูลจะงานหนักแต่ว่าทุกคนก็ทำงานด้วยความสนุกสนาน enjoy กันครับ
แต่ว่าผลประกอบการก็คือเป็นน่าเป็นที่น่าชื่นใจไหมคะพี่
ก็โอเคครับโอเคครับก็คือจริงๆแล้วเราก็รักษามาตรฐานของโคตรคูลได้เหมือนเดิมยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งต้องยอมรับก็คือในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดของคอนเทนต์มันก็ ทุกคนเข้ามาทำเยอะขึ้นส่วนแบ่งในตลาดมันก็มากขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติผมว่าถ้าคนติดตามข่าวก็จะเห็นอยู่แล้วนะช่องต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆมันก็ทุกคนก็ประสบปัญหาในแบบของตัวเองก็แก้ปัญหากันไปครับโคตรคูลก็จะมีวิธีการดูแลพนักงานรวมไปถึงแก้ปัญหาต่างๆในรูปแบบของเรา
แล้วปีนี้เป็นไงคะพี่โอ๊ต
ครับ
ต้นปีนี้เป็นไงบ้างคะ balance
ต้นปีเป็นไงอะฮะต้นปีต้นปีก็คือก็ Happy New Year ครับพี่ๆนะครับ
ไม่เอาหมายถึงว่าแบบเป็นไงต้นปีนี้เราจะมีแบบคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟบ้าง
ผมต้องตอบเลย อ๋อชีเสิร์ฟ
เออ
เอ่อปีนี้เนี่ยอยากทำหลายอย่างเลยครับ
อย่าโลก
เอ่อทำก็ทำเดี๋ยวปีนี้จริงใจจริงอยากทำพอดแคสต์ด้วยนะครับแล้วก็
อ่า
คอนเทนต์ต่างๆก็ยัง run เหมือนปกติเลยครับคือคอนเทนต์มันแน่นมากๆอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ บริษัทต่างๆก็ทุกอย่างโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นโคตรคูลโคตรคูลมิวสิกเอยหรือแม้กระทั่งโคตรคูลเกมมิ่งรวมไปถึงตอนนี้ก็เปิดบาร์ด้วยมีเปิดบาร์ใหม่ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าด้วย
ค่ะ
ใช่ครับก็ทำหลายๆอย่างรวมๆกันไปครับ
ต้นปีนี้มีเวลาพักยังคะพี่
ไม่มีเลยฮะผมไม่เคยมีเวลาพักอยู่แล้วเอาถ้าเอาคิวงานตอนนี้ล่าสุดที่ confirm มา โอ้ ผมคิดว่าน่าจะสิ้นปีแล้ว
อ่า อันนี้คือเพิ่งเดือนกุมภานะคะ
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ไม่ไม่เต็มแต่ผมคิดว่าคิวน่าจะไปประมาณสักเจ็ดสิบ
อ่าอ่าเหมือนแบบรันคิวไปแล้วล็อกคิวไปแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าดูตารางคร่าวๆนะพี่เหลือเหลือหยุดประมาณเดือนนึงแบบสิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งปี เดือนอันนี้อันนี้คือเราคุยกันในกุมภานะ
อ่า
ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆอ่ะ คือตอนนี้เดือนต่อเดือนอ่ะสมมติมีนาอย่างเงี้ยตอนนี้มีนาก็
เต็ม
ไม่มีวันหยุดแล้วเต็ม ทุกวัน
แล้วงานเพลงอะคะในส่วน
ผมเพิ่งทำเพลงเสร็จฮะเพลงใหม่เสร็จแล้ว กำลังจะถ่าย เอ็ม วี ต้นเดือนคิดว่าเมษาไม่เกินได้ฟังกัน
เป็นแนวความรักเหมือนเดิม
เพลงใหม่
แนวรักๆร็อก
Rock Rock
โอ๊ตปราโมทย์มาร็อกแล้ว
คาบปิกกีตาร์ออกมาเลย
อืม
เสื้อหนัง
แล้วเราแล้วเราไม่ดีเหรอเราคาบปิ๊กอย่างเดียว
สุดๆแล้วก็เสื้อหนัง ขี่ม้าคาวบอยไปแบบนั้นเลยเป็นร็อกเลยร็อก
อันนี้คือจริง
โยกได้ใช่ไหมพี่จริง
เรื่องจริง ไอ้ขี่ม้านั่นหยอก
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องเพลงร็อกนี่คือเรื่องจริงครับ
มันห่างหายไปเพลงร็อกเคยทำไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเพิ่งมาเพิ่งมาทำตอนนี้
ผมผมคิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยเห็นผมร้องเพลงร็อกนะอันนี้ก็ก็ดีที่ที่กลับมาได้เราได้ทำอะไรสนุกสนุกแล้วก็มีศิลปินมา
อ่า
featuring ด้วยครับ
บอกไหมคะ
บอกได้ยังยังอาจจะยังบอกไม่ได้มั้งเดี๋ยวรอดูแล้วกันครับรอดูแล้วกันครับน่าจะช่วงเมษา
แสดงว่าเวนี้รอบนี้จะกลับมาเวแบบเท่ๆเลยปะคะ
อันนี้ให้พี่นักข่าวเป็นคนตัดสินใจนะครับผมเป็นคนทำอะไรไม่มีทางเท่อยู่แล้วผมเคยพยายามเท่ฮะแต่มันเท่ไม่ได้จริง
เราเราไม่คิดว่าเออใน เอ็ม วี เราจะเอาบรรดารถสะสมเรามาโชว์อย่างนี้มั้ง
พี่เชื่อผมฮะว่าทุกอย่างที่ผมพยายามถ่ายไปผมพยายามเท่ครับแต่มันติดตลก จริงๆ <laughs> คืออยากเราอยากเท่นะแต่มันติดตลกพี่ผมผมพยายามเท่แล้วมันไม่รอด
อ่ะ
เราตลกดีกว่า
ขอย้อนมานิดนึงเห็นว่าเราแบบ TikTok
ครับ
มันสนุกสนานแค่ไหนพี่
สนุกมากสนุกมาก เมื่อวันก่อนตอนไปไป outing live กับอาร์ตกับปุณ
อืม
เพิ่งเห็นคนมากด หัวใจให้สองล้านครั้ง
อืม
ตกใจมากเลยปวารณาตัวว่าโอเคให้ทุกวันไอโอ๊ตเป็นดาว
มาทางนี้แหละ
TikTok
เออ
แล้วมีแบบมีของขวัญไหมคะ
เวอร์ มีคนส่งของขวัญมา
เป็นยังไงคะตอนรับของขวัญ
ชอบมากแต่ว่าผมไม่เคยถอนเงินออกมานะครับ ผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงคนอื่นต่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังนะคะไปผู้หญิงคนอื่น
ก็คือคนอื่นที่ไลฟ์อยู่อ่ะผมก็ดูดูอ่ะผมก็กดอ่ะส่งไปอ่ะ
อ๋ออ่า
อุ้ยน้องเขาโอ๊ตมาอ่ะเออ ยิงปืนปักเออปืนเงินปุ๊บปุ๊บเงี้ย
อ๋อเหมือนช่างภาพเลย
เนี่ยช่างภาพพี่ก็ทำใช่ป่ะ ทำนี่เขาฟ้องอยู่ ดาราเดลี่ฟ้องอยู่ว่าช่างภาพทำ
ไม่อย่างนี้เรา
ใช่ไหม อ่าพี่เคลียร์เองนะนี่
อย่างอย่างนี้เราเข้าวงการแบบนี้แล้วเวลามันมีของขวัญน่ะเรา
เออ
เข้าถึงแบบการ เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้หรือยัง
ยังไม่ถึงที่เขาเล่น เอ็น บี ซี ยังไม่ถึงนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็พยายาม
อ๋อ
run คอนเทนต์ต่อๆมากขึ้นแล้วก็ แล้วก็อยากทำคอนเทนต์แนวตั้งให้มากขึ้นในปีในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าใครอยากจะเจอพี่โอ๊ตต้องไปเจอที่ไหนที่ไหนก่อน
เจอได้ทุกที่เพราะผมเป็นคนทุกที่อยู่แล้วเปิดตรงไหนก็เจอเราเป็นคนตลกเราก็ไปฟุตบอลแล้วก็เตะ
อืม
ถูกไหมกอล์ฟก็เริ่มตี
อืม
รถก็ขี่บ้านก็ซื้อคอนเทนต์ตลกก็ทำ
อืมเหลืออะไรบ้างเหลืออะไรบ้างตอนนี้
ตอน ขโมยของเหลือเหลือเป็นโจรที่ยังไม่ได้ทำที่เหลือทำทำทุกอย่างแล้วจริงๆครับมันก็ไปกันเรื่อยๆครับทุกอย่าง enjoy
สุดท้ายแล้วอยาก
เอ้ยได้
ค่ะเออเขาจะถามความรักพี่โอ๊ตเป็นไงคะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลย
ได้นะครับ ค่ะ ไม่ค่อยได้อัปเดตอัพไหนๆก็เจอ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้โสด เต็มตัว
จริงจริงเหรอพี่โอ๊ตยังไง
ครับผม ก็เอ่อ สักจริงๆก็ได้หลายเดือนแล้วครับประมาณสักหกเดือนหกเดือนเจ็ดเดือน
อุ้ย
พี่จะทำหน้าผิดหวังสิคนก็ก็คบกันมันก็เลิกกันเป็นเรื่องปกติ
มัน เหมือนเพิ่งเปิดเหมือนเพิ่งบอกไปว่ามีความแบบ
ผมไม่เคยเปิดตัวผมก็ไม่เคยปิดตัวด้วยผมก็ใช้ชีวิตปกติ
เออ อ่า
ก็คือก็ก็ก็คบกันแล้วก็ ก็เลิกกันมันก็เป็นเรื่องปกติของของคู่รักทั่วไป
มันเป็นเพราะว่าเวลาป่ะคะพี่โอ๊ตที่พี่โอ๊ตแบบทำงานเยอะ
ผมว่าสาเหตุมาจากผมนั่นแหละเพราะว่าผมเองก็งานเยอะแล้วก็ทำงานคือผมทำงานเยอะมากๆแล้วก็เราเองบริหารหลายสิ่งทำนู่นทำนี่ด้วยมันก็เลยก็เลยมีผลเรื่องเวลาด้วยมีเรื่องอะไรด้วยจริงๆเขาเป็นคนน่ารักมากครับแล้วก็เราก็ดูแลเราอย่างดีแต่ว่าเราเองเราเองผมผมทำงานหนักจนบางทีเราก็ละเลยเนาะเราก็ละเลยเราก็นู่นนี่นู่นก็ต้องต้องโทษเรานั่นแหละ
ค่ะเปิดใจไหมคะพี่โอ๊ตหรือว่าเรื่อยๆเลย
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ผมทำงานอย่างเดียวเลยแล้วก็เป้าหมายคือเราอยากให้บริษัทโคตรคูลมันแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็ทำหลายอย่าง ด้วยแล้วก็คือตอนนี้ตอนนี้หลักๆมันโฟกัสไปที่ตัวบริษัท เพราะว่าเราเราอยาก เรามองไปข้างหน้าอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าอยากให้โคตรคูลมันมันมั่นคง
อ่า
แล้วก็ คือตอนนี้มันกำลังโตมากเลยครับน้องๆมีทั้งเข้ามามีทั้งออกไปรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็กำลังทำในอนาคตมันก็เลยต้องต้องโฟกัสสิ่งนี้เยอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ อยู่เฉยๆก่อนแล้วก็ทำบ้านด้วยครับทำบ้านทำออฟฟิศ
เยอะเนาะ
โอ้ตอนนี้ผมยุ่งมากเลยพี่ผมยุ่งจริงๆนะผมไม่ได้แบบ ไม่ได้พูดแบบเอาเท่นะแต่ผมยุ่งแบบยุ่งมากวันวันหนึ่งไอะอย่างวันเนี้ยผม ผมคุยกับพี่ๆได้เนี่ยสิบห้านาทีเนี่ย
อ่า
ผมต้องรีบกลับออฟฟิศละเพราะผมมีไลฟ์ต่อ
อ๋อ
อันนี้ผมก็คือทำงานมันก็จะแน่นหน่อย
อ่ะ ให้พี่โอ๊ตฝาก
ฝาก vivo ครับ คนที่กำลังมองหามือถือใหม่อยู่นะครับ ชอบมากๆที่พี่ๆนักข่าวทุกคนพยายามยิ้มแล้วก็ นี่ไอโอ๊ตมันแน่นอนจริงๆ เออมันต้องอย่างนี้สิวะครับ Friend of vivo ครับปีนี้ก็มีน้องเบกกี้นะมีน้องอโปแล้วก็มีผมด้วยนะครับผมก็ฝากด้วย vivo วี ห้าสิบ ครับเปิดตัวแล้วใครที่อยากได้กล้องที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันถ่ายรูปสวยๆมีทั้ง เอ ไอ กันน้ำกันฝุ่นเปิดใจครับแล้วก็ฝาก vivo ไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ